สวัสดีครับคุณผู้ชมอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลนะครับอยู่ผมทนายอีกเช่นเคย ก็ในวันนี้เนี่ยผมนำอัปเดตนะครับอาการบาดเจ็บของนักเตะลิเวอร์พูลหลายคนนะครับเทรนต์อาร์โนลด์โกนาเต้ มาอัปเดตให้ฟัง รวมถึงตลาดซื้อขายที่คาดว่าซัมเมอร์ไม่ใช่มกรานะทุกคน ซัมเมอร์เนี่ยลิเวอร์พูลจะมีการซื้อขายเรียกได้ว่าเป็นการถ่ายเลือดยกใหญ่ของทีมเลยก็ว่าได้ครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ คุณผู้ชมครับ ผมขอพาคุณผู้ชมนะ มาดูกันที่ เรื่องของอาร์เนอ สล็อตกันก่อนดีกว่าครับ ที่ได้มีการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะลิเวอร์พูลผมพาคุณผู้ชมมาดู โกนาเต้กันก่อนดีกว่าก็แล้วกันนะครับ ที่อาร์เนอ สล็อตได้ อัปเดตไว้นะ อาร์เนอ สล็อตเขาบอกว่านะสำหรับโกนาเต้แล้วเนี่ยอาการบาดเจ็บเนี่ยแน่นอนว่าตามที่เห็นในการถ่ายทอดสด เขามีอาการบาดเจ็บจริงจนจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวออก อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชม อาร์เนอ สล็อต ก็บอกว่าหวังนะว่าโกนาเต้เนี่ยจะกลับมาฟิตทันนัดชิงคาราบาวครับ เนื่องจากว่าก็ เราเนี่ยไว้วางใจให้เขานะเป็นคู่หูกับเวอร์จิลฟานไดที่จะปกป้องนะลิเวอร์พูลนะคอยป้องกันเกมรับของลิเวอร์พูลโกนาเต้เองนะครับ ถือว่าแน่นอนเรายอมรับกัน ว่าโกนาเต้เป็นคนสำคัญในแนวรับของลิเวอร์พูลณขณะนี้ เพราะเวอร์จิลฟานไดเนี่ยอาจจะช้าลงไหมอาจจะด้วยความ ที่ร่างใหญ่หรือเปล่าความเร็วอาจจะไม่ได้มีเท่าเดิมเหมือนกับสมัยที่ peak ๆแต่โกนาเต้เนี่ยกำลังพุ่งขึ้นครับกราฟเนี่ยกำลังพุ่งขึ้นแล้วอย่างที่ทุกคนได้เห็นในการถ่ายทอดสดว่า เขาเจ็บจริงนะเขาเจ็บจริงแต่ในตอนที่เดินออกจากสนามเนี่ย เดินเองได้นะครับคุณผู้ชมโกนาเต้เดินเองได้นะแล้วก็พอไปสแกนแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้บาดเจ็บถึงขั้นว่าเอ็นขาดนะเจ็บจะต้องพัก 2-3 สัปดาห์อะไรแบบนี้ไม่ใช่ครับผมว่า สำหรับโกนาเต้แล้วถ้า ให้พักแบบโดย ยังไงล่ะครับคือ2วันแรกเมื่อวานกับวันนี้นะอาจจะรวมถึงวันศุกร์ก็คือวันพรุ่งนี้ด้วยเนี่ย คือไม่ต้องซ้อมไม่ต้องอะไรเลยให้ reset recovery ร่างกายนะครับ แล้วก็ไป เรียกฟิตสัก1วันวันเสาร์ นะอีก 1 session ก็คือตอนวอร์มก่อนที่จะลงสนามเป็น2 session ใหญ่ๆผมว่าโกนาเต้ก็อาจจะ กลับมาฟิตทันนะคุณผู้ชมอันนี้ก็ต้องรอดูกันว่าอาร์เนอร์สล็อตจะสามารถเข็นอิบราฮิมาโกนาเต้ลงสนามในนัดชิงคาราบาวครับ ได้หรือไม่ ส่วนอีกคนนึงนะครับก็อันนี้เป็นอัปเดตจากสายข่าวก็แล้วกันครับก็คือ ฝั่ง เคเลเฮอร์ครับคุณผู้ชมนะอัปเดตจากลุยส์สติล สำหรับเคเลเฮอร์เนี่ยสติลมองว่า มีโอกาส นะมีโอกาสสูงกว่าอลิซงเบเกอร์ที่จะถูกส่งลงสนามในนัดชิงคาราบาวครับในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ เนื่องจากว่าก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่าหลังจากที่อลิซงเบเกอร์หายเจ็บกลับมานะคุณผู้ชม ถูกส่งลงสนามเนี่ยทุกนัดเลยนะครับถูกส่งลงสนามทุกนัดเลย แล้ว ต้องบอกตามตรงว่า 2-3 เกมหลังมาเนี่ย นะครับเป็นเกมที่อลิซงเบเกอร์ใช้พลังงานเยอะมาก เราจะต้องมีการให้ อาลีพักบ้างครับคุณผู้ชม ดังนั้นแล้วในความเห็นของลุยส์สติลสายข่าวลิเวอร์พูลที่มองว่าเคเลเฮอร์เนี่ย นะจากการวิเคราะห์ของสติล ที่มองว่าเคเลเฮอร์จะ มีโอกาสนะครับใช้คำนี้นะมีโอกาส ได้ลงสนามมากกว่าอลิซงเบเกอร์ ผม ไม่ปฏิเสธความเห็นนี้ของลุยส์สติลครับผมก็เชื่อว่า อาร์เนอร์สล็อตก็อาจจะพักอลิซงเบเกอร์ไหมนะเพราะก่อนที่อลิซงเบเกอร์จะหายเจ็บแล้วก็กลับมาลงสนามรับใช้ลิเวอร์พูลเนี่ยก่อนหน้านี้ครับ ลิเวอร์พูลใช้งาน เคเลเฮอร์ได้แบบ สามารถไว้วางใจได้เลยแหละนะครับแต่พออลิซงเบเกอร์ในฐานะมือหนึ่งหายเจ็บกลับมาลงสนามได้แล้วอาร์เนอร์สล็อตก็ส่งลงสนามก็ไม่แปลกอะไรครับเพราะเขาก็เป็นมือหนึ่งแล้วก็ โชว์ผลงานให้เราเห็นนะว่า เราสามารถไว้วางใจอลิซงเบเกอร์ได้แต่ในรายของเควินเคเลเฮอร์นะคุณผู้ชม นะผมต้องบอกเลยว่าเราก็ไว้วางใจเขาได้เช่นเดียวกัน ใน FA ครับในศึกคาราบาวครับนะ รวมถึงอาจจะช่วงแรกๆของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสที่ อาลีไม่พร้อมเราก็ใช้งานเคเลเฮอร์ ก็รอดูครับคุณผู้ชมว่าอาร์เนอร์สล็อตจะส่ง เคเลเฮอร์หรือจะ ใช้งานอลิซงเบเกอร์ในนัดชิงคาราบาวครับในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ส่วนไรอันกาเฟนแบกครับคุณผู้ชมนะครับต้องบอกเลยว่ากาเฟนแบกเนี่ยเป็นหนึ่งในคนสำคัญของเราอย่างมาก ใน ฤดูกาลนี้ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยก็ไว้วางใจให้กับกาเฟนแบกเนี่ยคุมแดนกลางลิเวอร์พูล แม้ว่า เราจะ พ่ายแพ้หรืออะไรก็ตามนะครับนัดที่ผ่านมา สำหรับตัวกราเฟนแบกเองเนี่ยคุณผู้ชมครับออกมาโพสต์แบบนี้ครับว่า นะแม้มันจะยากนะมีอะไรหลายๆอย่างที่จะต้องต่อสู้ในฤดูกาลนี้ แต่เราก็ต้องมุ่งมั่น นะเราก็ต้องมุ่งมั่นที่จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเอง แล้วจุดมุ่งหมายของเรา คือ เบมลี่นะครับ ลิเวอร์พูลจะลงเล่นเกมคาราบาวครับที่ เบมลี่เจอกับ นิวคาสเซิลอย่างที่บอกไป ก็ โพสต์แบบนี้ผมก็ว่า อาจจะ ปลุกใจเพื่อนๆไหม อาจจะกระตุ้นความรู้สึกของตัวเองไม่ให้ จมกับความผิดหวัง ที่เราตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ผมว่ากราเฟนแบกเนี่ยแสดงออกในฐานะ นักเตะก็แล้วกัน ออกสู่สาธารณชนว่า กูพร้อมนะเว้ย แม้ว่ากูจะแพ้แม้ว่ากูจะ ผิดหวังเสียใจก็ตาม แต่มีความมุ่งหมายมุ่งมั่นที่จะเอาชนะนิวคาสเซิลในเกมคาราบาวคัพนัดชิงให้ได้ผมก็ว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะ สำหรับแฟนบอลที่ได้เห็นนักเตะตัวหลักของทีมนะครับโพสต์แบบนี้ผมก็ชื่นใจนะผมว่า แฟนบอลหลายคนที่อาจจะได้ติดตามหรือไม่ได้ติดตามก็ตามแต่ผมว่าถ้าได้รับรู้ถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของกราเฟนแบกแบบนี้แล้ว ผมว่า คน ใช้คำไหนดีครับ ทั้งแฟนบอลทั้งคนที่คาดหวังอยากจะให้ปีแรกของอาร์เนอ สล็อตคว้าแชมป์ให้ได้ครับผมว่ามันเป็นจุดมุ่งหมายที่ดีใช้คำนี้ก็แล้วกันครับ ส่วนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับคุณผู้ชมที่ก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับ PSG นะ อัปเดตกันสักนิดนึงจากเอียนรอยครับเอียนรอยเขาบอกว่าสำหรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแล้วอาจจะพลาดโอกาสในการลงสนามเกมนัดชิง อันนี้ในแง่ของคาราบาวครับเนี่ยผมก็พูดมาสัก 2-3 คนได้แล้วไหม นะครับทั้ง อาร์เนอร์สล็อตอัปเดตโกนาเต้ เคเลเฮอร์นะรวมถึงกราเฟนแบกเนี่ยครับ พอเอียนดอยมาอัปเดตเรื่องของเทนผมก็ว่าเฮ้ยแม่งเอียนดอยเขาคือ คนที่อยู่ใกล้ชิดกับสโมสรมากๆมากๆเลยนะครับ ผมว่าเขาจะมีข้อมูลอะไรที่ สล็อตหรือว่าคนในอาจจะไม่ได้เปิดเผยแต่ทีนี้เนี่ยเอียนดอยในฐานะสื่อก็นำมาเปิดเผยให้กับเราได้รับรู้ว่า เฮ้ยความพร้อมตอนนี้นะเทรนต์แม่งไม่พร้อมเว้ย เทรนต์ไม่ได้ลงสนามเว้ยอาจจะหายเจ็บไม่ทันอะไรแบบนี้ รวมถึง Daily Mail ก็อัปเดตอาการบาดเจ็บของเทรนต์เช่นเดียวกันนะครับก็บอกว่า อาจจะพลาดในการลงเล่นนัดชิงคาราบาวครับก็เนี่ยฮะ ความคิดเห็นของสื่อใช้คำว่าสื่อหลักนะ ไปในทิศทางเดียวกันว่า เทรนต์อาร์โนจะพลาดโอกาสนะครับ เทรนต์อาร์โนจะพลาดโอกาสในการลงนัดชิงทีนี้ครับคุณผู้ชมอาการบาดเจ็บของเทรนต์เนี่ยเท่าที่ผมไปสืบเสาะแสวงหาข้อมูลมา เขาหนักกว่าโกนาเต้นะทุกคนหนักกว่าโกนาเต้นะครับต้องมีการพยุงกันออก สนามอย่างที่เห็นในภาพครับ นะทีมแพทย์เราต้องมีการพยุงเทรนต์เนี่ย ดูจากอากัปกิริยาของเทรนต์อาร์โนเนี่ยผิดหวังนะ ผิดหวังที่ไม่สามารถช่วยเพื่อนร่วมทีม เล่นจนจบเกมได้ ผิดหวังลึกๆลงไปในจิตใจของเขาก็อาจจะคิดไว้แล้วว่าแม่งกูเจ็บอาการบาดเจ็บประมาณนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เคยเจ็บมาก่อน อาจจะคิดไปถึงขั้นที่ว่า กูเสียใจที่ อาจจะไม่ได้ลงสนามนัดชิงชนะเลิศ อันนี้ก็ สุดแท้แต่อาการบาดเจ็บของเทรนต์นะครับจะมีมากแค่ไหนต้องรอติดตามกันอีกเช่นเคยครับคุณผู้ชม ส่วนฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ได้พูดถึงเทรนต์อาร์โนเช่นเดียวกันครับแต่เป็นในแง่ของ ตลาดนักเตะ นะครับ โรมาโน่สายข่าว การซื้อขายก็ได้ อัปเดตเทรนต์อย่างนี้นะครับว่ามาดริดเนี่ยเตรียมข้อเสนอแล้วนะที่จะยื่นให้กับเทรนต์ซึ่ง ฟังดีๆนะคุณผู้ชม ประโยคเมื่อสักครู่บอกว่าเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอให้กับเทรนต์ แต่อันต่อมาเนี่ย ผมไปแปลนะไม่รู้ว่าแปลถูกต้อง 100% หรือเปล่า มัน ใช้คำว่าอะไรอะครับ ยื่นไปแล้วนะครับ เรอัลมาดริดเสนอสัญญากับเทรนต์อาร์โนไปแล้วหมายความว่า เอาสัญญาให้เทรนต์พิจารณาแล้ว และเรื่องเงินนะครับค่าตอบแทน ก็คุยกันเป็นการภายใน ซึ่งเรอัลมาดริดมั่นใจ และก็มั่นใจจริงๆนะครับว่าจะสามารถดึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนมาร่วมทีมได้ นี่คืออัปเดตจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะผมว่า โรมาโน่มาเองเนี่ยก็ แฟนหงส์ทำใจไว้ได้เลยครับว่าเราอาจจะเสียเทรนต์อาร์โนไปนะ ส่วนอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับเทรนต์อาร์โนครับผู้ชมนะ ก็เป็นสายฝั่งเยอรมันนะอันนี้อาจจะไปเห็น โพสต์ของโรมาโน่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ สำหรับ ใครครับ เขาชื่ออะไรนะเพทเทนแบกเอ้ย น่าจะใช่ฟลอเรียนเพทเทนแบกก็ จากที่เขาเคย เล่นข่าวเรากับอโมริมแล้วมันพลาดแล้วมันไม่ตรงผมก็ไม่หลังจากนั้นก็ พอจะทราบได้ว่า สำหรับแพทเทิร์นแบก ผมอาจจะ เอามาพิจารณาแต่อาจจะไม่ได้ หยิบมาเป็นประเด็นหลักนะครับอาจจะเอามาเสริมอย่างนี้ได้ เขาบอกว่ายังไงครับฟาเรียนเพทเทนแบกบอกว่า โอกาสที่เทนจะไปมาดริดนั้น นะในการเซ็นฟรี มีโอกาสสูงมากกว่าจะ ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลโอ้โห ผมว่าเขาน่าจะทำนองเดียวกับผมแหละครับที่เอา อัปเดตของโรมาโน่มาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้รู้นะก็ ว่ากันไปครับสำหรับเพนเทนแบกนะหรือใครจะ เชื่ออะไรข่าวเขาก็ สุดแต่ใจจะไขว่คว้าครับส่วนตัวผมแล้วก็เอาเป็นว่าดูได้ครับดูได้นะดูได้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมที่ก็เป็นตลาดนักเตะเช่นเดียวกันคือเฟเดริโก เคียซ่า โอ้โห ไม่ค่อยมีใครได้พูดถึงเคียซ่าเท่าไหร่นะแต่เดวิดลินนะอีกหนึ่งตัวพ่อของลิเวอร์พูลก็ได้มาหยิบยกเคียซ่ามาพูดถึงนะคุณผู้ชม เดวิดลินบอกว่า เป็นเรื่องยากที่จะเห็นเฟเดริโก เคียซ่า อยู่ต่อกับลิเวอร์พูลหลังจบซีซั่นนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นแง่ไหนนะคุณผู้ชมอาจจะแง่ที่ว่า ปล่อยยืมไหมหรืออาจจะขายขาดไปเลยนะเพราะว่าเคียซ่าก็เพิ่งจะ มาอยู่กับเราได้เพียงฤดูกาลเดียวแต่เท่าที่ผมดูเดวิดลินมาผมก็ว่า เขาเป็น tier หนึ่งเลยก็ว่าได้ครับสำหรับสายข่าวลิเวอร์พูลนะ นับเฉพาะสายลิเวอร์พูลนะคุณผู้ชม เดวิดลินเนี่ยเชื่อได้แน่นอนแต่คำว่า อาจจะ ไม่ได้อยู่ต่อกับลิเวอร์พูลหลังจบ นะซีซั่นนี้ ในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้ผมว่าอาจจะ ปล่อยยืมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเราก็คิดได้แหละครับคุณผู้ชม แล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณานะผมเพียงแค่นำสารตรงนี้มาเผยแพร่ต่อนำมาเล่าให้กับคุณผู้ชม ได้รับรู้รับทราบนะ ส่วนลุยส์ สติลนะครับคุณผู้ชมเขาก็ได้อัปเดตถึงกรณีแบ็กซ้ายที่อาจจะมาแทน ล็อบโบไหมมาแทน ซิมิการ์ดไหมนะครับเขาพูดถึงเคอร์เคสอย่างนี้ครับว่า นะ คือข้อเสนอนะทั้งหมดเลยตั้งแต่ ซัมเมอร์ มาตลาดมกราคม แล้วก็เนี่ย จะไปถึงซัมเมอร์ที่ถึงนี้แล้วเนี่ยมันข้ามมา เกือบจะปีหนึ่งแล้วเนี่ย มันชี้ชัดว่ามิลอสเคอร์เคสนะ คือเป้าหมายที่ ลิเวอร์พูลสนใจจริงๆนะครับคุณผู้ชมเป็นเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลสนใจจริงๆแล้วก็เป็น tier top เลย มันตรงกับใครครับคุณผู้ชมมันตรงกับอัปเดตของโรมาโน่ก่อนหน้านี้ที่ผมได้รายงานไป แต่ทีนี้เนี่ยเป็นอัปเดตของลุยส์สติลซึ่ง ก็อย่างที่บอกไปครับพอ tier top รายงานตรงกันเราก็เชื่อได้ว่า เคอร์เคสเป็นเป้าจริงๆสุดท้ายแล้วก็ต้องรอดูอย่างที่ผมเคยอัปเดตไปว่า นะ สำหรับ เคอร์เคสนั้นดีลนี้มันอาจจะแปลกไปจากดีลอื่นๆหน่อยเพราะว่า บอร์นมัธจะเป็นคนตัดสินใจ แล้วลุยส์สติลเขาก็ได้อัปเดตไปอีกนะคุณผู้ชมนะถึงตำแหน่งแบ็กซ้ายเช่นเดียวกัน นักเตะคนนี้ครับ คือเซกีกาโดนานะครับแบ็กซ้ายของ BRL ซึ่งก็ถูกลิเวอร์พูล จับตามองมา 18 เดือนแล้วครับคุณผู้ชม ปีครึ่งครับ ตั้งแต่ ซัมเมอร์ 2023 นะ จนตอนนี้ก็ผ่านมาปีกว่าแล้วก็ปี จะ 2 ปีแล้วครับ ที่เราจับตาดูฟอร์มเซกีกาโดนานะครับแบ็กซ้ายของ BRL ก็เป็น top list เช่นเดียวกับที่ลุยส์สติลได้อัปเดต มิลอสเคอร์เคสนะคุณผู้ชม นะที่นำมาก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะครับเปรียบเทียบกันก็แล้วกันนะว่าเอ้ย เคอร์เคสกับเซกีเนี่ย นะไอกีเนี่ย น้ำหนักจะไปที่ใครมากกว่าเพราะ แน่นอนว่าหากเราปล่อยใครคนใดคนหนึ่งไปนะครับล็อบโบหรือซิมิการ์ดคนเดียวเนี่ย สล็อตในตำแหน่งแบ็กซ้ายมันก็จะมีเพียงแค่ ว่าง1สล็อต แต่ถ้าในกรณีที่ ปล่อยไปเลย2คนเนี่ย อันนี้ค่อยกลับมาคิดว่าทั้งเคอร์เคสแล้วก็เซกี อาจจะดึงมา2คนเลยไหมอันนี้ก็ ยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่นะทุกคน ผมขอพาคุณผู้ชมปิดท้ายตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ที่ อีกอร์ ไพเซานะหรือไฟเซาหรืออะไรก็ตามแต่ที่จะ เรียกนะนี่คนนี้ เด็กเก่าของสล็อต นะ ก็ อัปเดตจาก Go นะ Go RB หรือ สื่อที่ ทุกคนก็อาจจะเคย เห็นชื่อบ้างนะอันนี้ก็ ฟังหูไว้หูนะผมเบื้องต้นผมบอกอย่างนี้ก่อน คือรายงานนี้เขาบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวของอีกอร์ ไฟเซานะ ปีกตัวเก่ง วัย 24 ปีซึ่งฤดูกาลนี้เนี่ยณเวลาปัจจุบันที่ผมอัดคลิปนะคุณผู้ชม ผม ไปนำชื่อเขาไป search ใน Transfermarkt หรือ Transfer Market นะครับสถิติที่น่าสนใจคือ ยิง 8 ประตู และทำ 13 แอสซิสต์ ก็เป็นตัวเลขที่ไม่แย่นะ นักเตะที่เล่นในศึกเอเดวิซีลีกเนี่ย ก็ มีความคุ้นเคยกับ อาร์เนอร์สล็อตอยู่แล้วครับนะเป็นคนฮอลแลนด์เหมือนกันก็ถ้าดึงมาร่วมทีมก็ไม่ใช่ เรื่องแปลกอะไรแต่ ที่ยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่คือ สื่อที่นำมารายงานเนี่ยครับ Go RB เนี่ยผมยังไม่แน่ใจถึงความน่าเชื่อถือว่า มีมากเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะ ส่วน เรื่องอื่นๆก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวมีอัปเดตเพิ่มเติม ผมจะมาอัปเดตก็แล้วกันนะคุณผู้ชม ช่วงนี้นะก็ประมาณนี้ก่อนดีกว่าครับ ก็ เวลาก็พอสมควรแล้วแหละครับผมว่านะอาจจะ ใครสงสัยอะไรก็ถามไว้ก็แล้วกันรวมถึงอนาคตของนักเตะของลิเวอร์พูลคนอื่นๆหรือเปล่า นะที่มีข่าวอยู่ตอนนี้นุนเยสบวก40ล้านแลกกับอิซักไหมหรือ สื่อกำลังเต้าใน รายของ โมซาร่าฟานไดที่จะไปเล่นลีกซาอุหรือเปล่าใครยังสงสัยอยู่ก็คอมเมนต์มาครับหรือว่าใครไม่ได้สนใจแล้วในเรื่องนี้นะก็บอกมาได้ว่าเอ้ย น้อง พี่ก็ไม่ได้อยากรู้อะไรเท่าไหร่หรอกเรื่องพวกข่าวเต้าข่าวลืออะไรพวกนี้ นะเอาข่าวจริงๆตามสไตล์ที่น้องถนัดมาเล่าเลยดีกว่าอันนี้เนี่ยก็บอกได้นะผม เสิร์ฟทุกคนอยู่แล้วครับเอาเป็นว่าคลิปนี้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับเจอกันคลิปถัดไปนะคุณผู้ชมสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ